วันนี้เราจะมาแข่งรายเวทจากทางบ้านสมมติเป็นตาของคุณโฮคโฮคุคุณโฮคูต้องสุ่มอันนี้หนูขอเทสนะปึบได้ใครเทสเทสอนคุณโฮคูต้องไรคาถาสักอย่างใส่เซียร่าหายก็ต่อเมื่อมาถึงรอบตัวเองอเาพร้อมแล้วไหมคะคุณโฮคูมาค่ะ ยยอมาเข้าคุณพร้อมไร่มนมาถึงก็ได้อันเด็ดเลยเหรออาผู้ที่โดนขดจะต้องเต้นอยู่กับที่นะคะไปตลอดรอบของเขาจนกว่าเขาจะได้กลับมาที่รอบของตัวเองไปต่อเลยเจะถึงรอบสุดเลยจะได้อยู่เีย ขออนุญาตเลือกคนที่มี <c oughs> ร่างอันใหญ่โตส <c oughs> วยกันเด้อมามามาอุ้ยอันนี้นคนที่โดนไล่นะคะต้องคอยแสดงความรักที่ตัวเองเนี่ยมีต่อชอ่อแชร์หรือต่อแฟนคลับของ,องตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าาจะในประโยคไหนอะไรก็ตามทุกประโยคทุกประโยคต้องมีการแสดงความรักอุ้ยเสียใจทําทำได้ดีมากนะเน่ยนั่นิ ในเอะเชียเพราะว่าทุกประโยคเนี่ยมันจะมีความรักไงเพราะงั้นเดี๋ยวความรักมันล้นเกินไหลออกจากปากทะลุออกมาจากหูมันไม่ได้มันแบบว่าความรักใครความรักตัวใครนะความรักที่มีหน่อชัโอ้อันนี้คามาหรือเปล่าโอ้โอ้ ถ้างั้นก็เป็นโันะและการเมียวจบแล้วเหรอเดี๋ย็กคนนี้มันหัวเราะนี่เหมียวใช่หัวเราะไม่อยู่อธิบายอธิบายอธิบายได้อธิบายได้คนที่โดนไล่ใส่เนี่ยจะหัวเราะตลอดเวลานะคะ นี่ดีไหมคะอากาศดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันจะต้องเป็นเพราะว่าคนที่อยากแชร์จะแน่เลยแหมเสียจังนี่ช่างเป็นคนที่เจ้าหัวเจ้ากรอนจริงๆเลยนะคะ <c oughs> เซียจางทูโชะทำไมอะ่ะพอดีเมื่อกี้เอมเจอแมงมุมเลยคะ่ะแมงมุมขยุ่มหัวเจ้า <c oughs> ไ,ได้ค่ะจริงค่ะจริงครับหมุนครั้งเดียวเป๊ะจะไมเชีื่อใจถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่อันนี้หรอคะก็ตอนแรกเราไม่ไ nah ด้เห็นแบบโคนอาก่องตกงแบบเนี้ยแชทดน่ะบอกว่าไม่ชอบด้านเหนียวประโยคตรงนั้นมีอะไรที่แสดงความรักถึงแชร์หรอเนี่ยก็แชทดน่ะเป็นเหมือนกับนิลานไงมาไม่ทันแล้วตะกี้แต่นี่กูประโยคไหวนี่คือ น็อตเลสปอนดิ้งไปแล้วเหมียวเอาเลยค่าฉันค่าฉันไม่ต็ยเอาเลยโอ้เอ็มจีต้องมีคนโดนสกปรกปหาใครยังม่เว้ามยังไม่เว้าม่ได้ จะดีแค่ไหนก็ไม่ดีเท่าชาวแชทหรอกค่ะวันนี้เนี่ยได้ทานข้าวหรือยังคะอ๋อยังไม่ได้ทานเลยค่ะแต่ว่าเราจะให้ทานแล้วก็ขอมาช่องแชทได้ดีกว่าค่ะเห็นแบบไม่มีใครคอนเทนต์เท่าเสียแล้วเห็นปะเห็นปะอยากเล่นเกมผีไหมอ๋อเรามาเลยค่ะเดี๋ยวจะมา้าผีชช่องแชทคอยกุมเพ่งมา ที่เซียรจังอ่เป็นคนเดีที่สุดแล้วเพราะว่าช่องแชรดัเป็นคนน่ารักของเซียจังเลยละค่ะใช่ไหมคะเซียจังอย่าได้แค้นเราจังเลยค่ะคุณฮองคูสี่ัีนะยยาล่ะ